อู้ตัวใหญ่ นี่
ปั๊บมา
โอ้ใหญ่
ตัวอย่าง
ปึ๊บ อืม
จังเลย
อือหื
นี่
อ
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หากินยามคืนนะพี่น้องมื้อนี้ ยามเว้นห่อนโพดยามโอ้ห่อนแห้งมื้อนี้
ลองมาไต่เขียดเบิ่งเนาะค่ะ
แม่นครับลองปัดไตเขียดเบิ่ง
จ้า
เฮาก็มารอบ่อนที่เฮาเคยหาเนาะสกิมเนาะบ่อนที่เฮาเคยเปิดเห็นเขียดหลายๆล่ะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่า
เขียดไปออกบ่มื้อนี้
เออเขาสิมีหรือบ่เขาสิออกหรือบ่แต่เขาก็ต้องออกอยู่นั่นแหละแต่กลับมาครับ
จ้า
บ่าวโรดกับสาวนี่เนาะเพิ่นก็พูดอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้ครั้งแรกเนาะออกหาเขียดยามคืนพี่น้องไปไปลุยกันนะครับผมหมานบ่หมานกันลุ้นกันเบิ่งนะพี่น้อง
จ้า จ้า
ไปพี่น้องลุยจับเขียดนำกันเลยครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมด้วยครับผม ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้โดยดีเสมอมาครับผมไปพี่น้องไปลุยกันครับ
มา
ใส่ตัวเขียดโอ้นี่
ตัวเหลียงแหกม้าของเฮาพี่น้อง
โอ้
มื้อนี้มาคูเขียดเด้อค่ะหากินตอนกลางคืนก่อนมื้อนี้
หายาเวียนมันห่อนพี่น้อง
นักเรียนมันหอนแห้งนี
ปั๊บ่ อื้อบ่เตียนพ่อหน่อย้
โอ ย เขียดอีหมู เนี่ย
เขียดเพิ่นสิออกตอนอากาศร้อนๆนี่เนาะ
กาดอบอ่าง
ต้องร้อนๆต้องอบเอาเด้อครับเพิ่นจังสิออก ถ้าเย็นๆนี่เพิ่นสิบ่ออกเด้
อ๋อมันคือน้ำค้าง
อืม วันนี้แหละพี่น้องที่มาเปิดกับสาวเจยอะไรคุบเขียดกันไงตะลุ่มนี่ งานนี้เลยนี่ อยู่ไสน้อเขียดบ่านี่ เขาบ่ได้เฮ็ดหยังเปลี่ยนๆนี่ อิหยัง
พุ่มเลย เออ
เขียดนะ
เออมันอยู่ใจเที่ยงตัว
ไก่เขียด
อืม
จับด้วย
อืม
ครับนั่น โอ้ ได้แค่ยี่สิบตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วพี่น้อง ถ้าหากบเบิดมือก็ได้สิบห้าตัวก็มีดอก <laughs> ได้บ่เขียดที่โม่
มาทางหนา ทางหนาทางหนา
ปั๊บ นี่ เขียดยามคืนนี่ค่อนข้างจับง่ายเด้อครับผมถ้าเพิ่นบ่กระโดด จับปั๊บ อืม ดีนี่ หมอกกุดจุด
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
จับ ปั๊บ จับเลย
อือหื
นี่
อเขียดอีโมตัวใหญ่ๆจ้ะ
ใช่ ดีคือเสียงครับเนี่ย
รุดแล้วเห็นบ่นั่น
เอาดูเลยจับมึง มันเสียงเนาะ
นี่
ปั๊บ
ติดหลุนนี้เลย
เขียดแนวขึ้นดียางได้พี่น้องเขาจีบค่อยกระโดดด้วยครับผม
จับมวนเนาะค่ะอากาศก็บ่ฮ้อนอู้นั่นนั่นนั่นเอาจับไงเพิ่นว่า
มวนจับง่าย นั่นแน่ว่าเอ้ยก็บอกว่าขันขาดคำ
อ้าวรุด
<laughs> ไปอัดลาดโอ้
ป้าลานรุดจอย
กำลังก็สิยองว่าบ่บ่เตียน <laughs> ไปจอย บ่เนี่ย
อุ้ยเพิ่นหลบ อืม วางมาเปิดเฟืองคือตัวใหญ่ๆเนาะ
แม่น
ผัดเขาออกมามันจะตัวน้อยๆ
จับไปเบิดและว่าหมู่ตัวใหญ่ๆ
เพิ่นหลบอยู่ในหลืบ อือ เขียดอีหมูเด้อจ้ะ
อีหลีนี่ก็ทอดแซ่บได้พี่น้องนี่
อื ม
ไปทอดไปคั่วเออ
จิหลีเพิ่นก็ออกลายอยู่ พุ่นได้ตัวหนึ่ง
อืมอืม จิหลีดำ จิหลีธรรมชาติ นี่ของแซ่บ
ทอดกรอบ
ได้วะ เนี่ยก็บ่เห็นเนาะดำกระถุงมือพอดีเลย
ดำใส่กันเลยเนาะ อืม เขียดอีหมูเพิ่น ได้สิบโตก็พอปนนะเด้อจ้ะพี่น้อง โตเพิ่นใหญ่เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้งาม
อืมตัวใหญ่
ปึ๊บ
โอ้ตัวนี้ใหญ่เด้อจ้ะนี่
จับเลยปั๊บ
ปึ๊บ
อืม
อืม
อัดคือเสียงดี
ลบปันไดก็พอ
เขียดอีหน้าเขียดจระนา ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้อ้วนเถะ
อัดตัวนั้น
ปุ้ย
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ปันอึกเผา
ใหญ่เนาะ
ป่ะนี่ค่ะ น้อย
จับปั๊บ
ปึ๊บ อุ้ย
เครียดเครียดเครียดนี่
จะหลุนเดียวกันเลย
อืม
ไปปนแล้วไงค่ะพี่น้อง
ถูกปนแล้ว
เหนียวก็พ่อปนแล้ว
อืม
ปั๊บปุ๊บปั๊บ
คน คนใส่มะเขือหลายๆเนาะ ตัวบักใหญ่นี่
โอ้
เธอเลยเลยนี่
คือเป็นจังสัน
เดี๋ยวคุณโม้
เรียกกลางยางจังสัน
ปั๊บมา
โอ้ใหญ่
ตัวอย่างใหญ่ อากาศเริ่มเย็นนี่เขียดเพิ่นสิเริ่มแบบซ่อนโตได้ครับ ก็สิบ่ค่อยออกคือช่วงเพิ่นร้อนๆ ออกจากบ้านมาเกือบสองทุ่ม เอาบ่กิริดนี่ ดิน กิริด ปั๊บได้บ่ไปจ่อย บ่น้ำห้อย
อู้เขาหลี อ๋อ
ได้ครับ
อืม
เต้นเต้นเต้น
น่าน
เอาไล่ไล่ <laughs> คุบ คุบ
เป็นใส่สะเลยเนาะ
ก็คงมองไปกัน
โอ้ยตัวใหญ่จน
มนแขนกับมาเด้อมื้อนี้
หน่อย ปั๊บ กระเสืองดีคือเห็ดเป็ดอยู่
จับนี่ก่อนจับนี่ก่อน ไปจ่อยตัวนั้น
ใช่
เอา
อู้ตัวใหญ่ นี่
นี่ตัวนึงเขาอยู่นี่บางนึงก็ไปแล้วไปลาดแล้ว
พูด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  เห็นตัวหัวคุณ
หายเออนะ
นี่
กลับบ้านแล้วพี่น้อง ไปเขียดต้นนึงครับผมมื้อนี้ ถ้ามาเดินปวดเนาะ
มาเดินปวด
มาเดินอากาศเย็นเราเขียดกันสิเศร้าออก
อากาศเย็นละเขียดเพิ่นบอกนะคะ ต้องไปพอกันอยู่บ้านค่ะไปบนเขียดกันอยู่บ้านนะคะ
ถึงบ้านแล้วพี่น้อง
เขียดปนหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวปนหนึ่ง เอาใส่หมูเข้าไป
ปนใหญ่หนึ่ง
หมูของเก่าเพิ่นก็มีเด้อครับนี่
ของเก่าก็ยังบ่หลาย
ยังว่าหลาย กบก็จัดการเฮ็ดไปแล้ว ตอนนั้นมันเสียชีวิตแล้วบ่
นี่
เทลง เนี่ยบ่เห็นเนาะเทลงเลย
ปนหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
ปนหนึ่ง
ปน ตุ่มน้ำปลาแดกใส่หลายๆเนาะ
แม่นใส่เกลือลงหลาย
<laughs> จากสิได้หลาย
ๆนี่กิริด
นี่ โอ้ ส่ำนี้ก็ป่นจนกินบ่เบิดดอก
เขียดอากาศเย็นแล้วเพิ่นบ่ออก
แม่นจ้ะ
ตอนนี้ก็ถือว่าได้เนาะ ป่นบักใหญ่หนึ่งเลยพี่น้อง
ยามเว็นมันก็ร้อนแรงโพดเนาะ
เมียน
ก็เลยลองไปหาเบิ่งกลางคืนเบิ่งค่ะ เผื่อเพิ่นออก ก็ได้ป่นน้อยหนึ่งนี่แหละ
เมียนครับผม
จ้ะ
เอาได้ป่นหนึ่งเด้อครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นไปลุยกันใหม่ ป่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับผมสวัสดีครับ เขียดอีโมพี่น้องแต่ตัวงามเด้อครับ